สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆบ้าน NB เครื่องมือช่างนะครับ วันนี้ก็ พอดีผมไปเห็นที่แผ่นปูนแผ่นหนึ่งนะครับเขาเก็บ ชัก slump test นะครับเขาจะไปหิ้วไปคู่ถังคู่ถังเดียวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็ไม่ต้องเอาถาดรองเอาอะไรไปนะฮะเพราะว่าในนี้จะมีทั้งตัวชุดถาดรองนะครับ ลูกค้าก็สั่งผลิตแล้วแหละนะอันนี้ก็เพื่อนๆพี่ๆก็หาคู่ถังสีธรรมดามาเลยนะฮะที่ใช้เสร็จเหลือก็ใส่ตักน้ำไปน้ำก็ไปเอารถที่โม่ปูนก็ได้นะครับ หิ้วไปก็หิ้วไปประมาณนี้อ่ะ ในคู่หนึ่งจะมีอะไรบ้างนะ พอหน้างานได้ไปปั๊บก็เอาแผ่นรองนี้ออกมาครับ มากางเลย อ่า อันนี้เป็นแผ่นเหล็กนะเพื่อนๆนะนะ อ่า หลังจากนั้นก็หยิบออกมาแต่ละอย่างนะครับ นะครับ อันนี้ก็มาวางปุ๊บ นี่ อันนี้คือฐานรองนั่นเองนะฮะ ตัวแดงๆที่เราทำเพิ่มให้ลูกค้า มันเป็นแผ่นเหล็กหนานะครับ แล้วก็ลอง เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็สั่งเพิ่มเราได้นะครับ อันนี้เพื่อนๆพี่ๆได้ไปก็ตักปูนนะครับ ถ้าปากมันเล็กเพื่อนๆพี่ๆก็ใส่กรวยมันเข้าไปนะครับ อืม พอตำได้ครบสามชั้น วิธีก็คือตำชั้นละยี่สิบห้านะฮะ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ อ่า ส่วนหนึ่งตำลงไปยี่สิบห้าครั้ง อ่ะตักสองส่วน ตักสามส่วนครับ เสร็จปั๊บก็ดึงขึ้นตรงๆครับ อันนี้ก็จะมีมาตรวัดให้นะฮะ ปกติลูกค้าได้ไปปั๊บดึงตรงๆปั๊บก็จะหงายนะครับ นะครับ เพื่อนๆพี่ๆก็จะวางอย่างนี้นะ ของเก่าก็จะวางอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ไอ้กองปูนตรงนี้มันก็จะล้ม พี่เพื่อนพี่ๆก็จะวัดใช่ไหมแต่อันนี้มันมีมาตรวัดมาให้ ตั้งข้างๆคือตั้งข้างข้างนี้นะก็สังเกตดูว่าเวลาเราวัดจากขอบเส้นตัดตรงๆอย่างนี้นะครับ กับวัดจากเหล็กเส้นนะครับ อย่างนี้นะครับ หรือไอ้เหล็กแท่งตำเราเนี่ยมันเป็นสันโค้งนี้ ก็อันไหนที่จะแมทชิ่งกว่ากันนะ ถ้าวางอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันวางเทิร์นบนนะครับ กองปูนวางตรงนี้นะครับ อย่าเผลอนะฮะ อย่าเผลอไปวางอย่างนี้แล้วก็เช็คอย่างนี้คนละระดับกันเลยนะครับ ก็ต้องวางบนแท่งวัดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ วันนี้ที่มาถ่ายมารีวิวให้ดูเพราะว่าเนี่ยมัน accessory ล้างทำความสะอาดเอาเอาปูนที่ตำสลัมค่ายุบตัวได้เสร็จปั๊บก็ไปใส่หน้างานคืนก็ได้ ถ้ามันยังคงคุณภาพคอนกรีตได้เนาะ คราวนี้ล้างทำความสะอาดเก็บกลับก็ ใส่เข้าไปในถังเหมือนเดิม ง่ายๆอย่างนี้นะนี้มาเป็นกระลายให้เพื่อนๆได้ได้ดูกันนะครับ สมมติล้างทำความสะอาดเสร็จปั๊บเอาสับใส่เข้าคืนอ่ะเริ่มต้นจากตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็พับแผ่น เนื่องจากมันมีเตยอย่างนี้นิดนึงนะ มันก็อ่าเกี่ยวนิดนึงนะครับ อ่ะคราวนี้พับแผ่น แผ่นนี้ก็ล้างทำความสะอาดเสร็จปั๊บอ่ะใส่เข้าไปแผ่นรองนะครับ ใส่นี้เข้าไปนะ อ่า ใส่ตัวกลวยเข้าไป ใส่เหล็กตำเข้าไป จบครบนะครับ แล้วก็หิ้วไปกลับสำนักนะครับ ถ้ารูปแบบเดิมเพื่อนๆพี่แน่นอนผมว่าคงเป็นถาดรองแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เผื่อเป็น character ง่ายๆนะครับ อันนี้ผมได้มาจากของพี่ คิว ซี ที่เขาไปเก็บคอนกรีตณหน้างานนะครับ มันก็สะดวกพกพาง่าย พี่ๆหน่วยงานไหนที่เขาแบบทดสอบก็ไปอย่างนี้สไตล์ง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วราคาก็ soft ๆนะ ก็ดีกันมานะที่บ้าน NB เครื่องมือช่างนะครับ สวัสดีครับ